ก็วันนี้นะครับทาง Epson เขาได้เชิญผมมารีวิวตัว เอฟ หกสี่สามศูนย์ นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ที่ Epson ออกมา แต่อย่าเพิ่งนะครับรอดูให้จบคลิปท้ายคลิปเนี่ยผมจะวิจารณ์แบบไม่อิง Epson เลยว่าเครื่องเนี่ยมันน่าใช้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดาวด้วยนะครับว่ามันน่าใช้ตรงไหนหรือมันไม่น่าใช้ตรงไหนมันไม่ดียังไงท้ายคลิปเจอกันเดี๋ยวเราไปรีวิวกันก่อน วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัว Epson F หกสี่สามศูนย์ เปิดตัวใหม่ในปีนี้นะครับมาพร้อมกับ เอฟ หกสี่สามศูนย์ เอช ก็จะเป็นรุ่นสี่สีและก็หกสีนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเปรียบเทียบกับตัว หกสามสามศูนย์ ตัวเก่าด้วยนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับทั้งเรื่องความเร็วหรือคุณสมบัติต่างๆนะครับแต่ตัวนี้ ที่แตกต่างแน่นอนนะครับก็คือ เอฟ หกสี่สามศูนย์ เอช เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่มีหกสีซึ่งเราสามารถเลือกใส่ได้นะครับแบบที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น แอล ซี แอล เอ็ม แล้วมันดียังไงนะครับอันเนี้ยก็บอกเลยว่าถ้าคนปริ้นรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นรูป photo รูป portrait รูปธรรมชาติรูปวิวต่างๆเนี่ยถ้ามีสี แอล ซี แอล เอ็ม เข้ามาเนี่ยการไล่เฉดสีความสวยงามก็จะสวยขึ้นนะครับรวมถึงแม้กระทั่ง จุดเล็กๆนะครับบางครั้งเนี่ยเราเคยไล่โทนสีพวก gradient นะครับปัญหาเนี่ยก็เพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยหรือสีแดงเนี่ยมันมีตัวเดียวพอเครื่องเนี่ยจะทำให้สีน้ำเงินอ่อนลงก็จะต้องทำจุดให้มันห่างๆกันก็จะทำให้เกิดเป็นเม็ด dot เม็ด grain ต่างๆนะครับซึ่งถ้ามีสี แอล ซี แอล เอ็ม เข้ามานะครับตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของสีให้ดีขึ้นได้อย่างมากนะครับตัวที่สองนะครับก็จะเป็นตัวสีฟลูออเรสเซนต์นะครับตัวนี้ทำให้สามารถปริ้นในหมวดสีธรรมดาได้แล้วก็เราปริ้นในหมวดสีฟลูออเรสเซนต์ได้นะครับสีฟลูออเรสเซนต์ดียังไงก็คือจะเป็นสีที่ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่าสีสะท้อนแสงนะครับก็คือมีความ bright หรือความสว่างของสี สูงกว่าสีปกตินะครับแล้วก็จะทำเอฟเฟกต์นะครับกับแสงพวก backlight เวลาเราเข้าผับมันก็จะเหมือนเรืองแสงขึ้นมานะครับก็จะให้ทำให้สวยงามนะครับในงานปาร์ตี้ต่างๆสุดท้ายนะครับแบบที่สามเนี่ยก็จะเพิ่มในหมวดของตัวสี Orange และก็ตัว Violet เข้ามาก็คือสีม่วงและสีส้มปัญหาของปรินเตอร์สีสีนะครับในงาน Sublimation ของเรานะครับเราก็จะเจอเยอะนะครับว่าทำสีไปไม่ถึงตามที่ลูกค้าต้องการนะครับเพราะว่าสีสีเนี่ยกาหมุดสองสีเนี่ยมันจะค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเพิ่มในส่วนของสีส้มและสีม่วงเข้าไปเนี่ยกาหมุดของสีเนี่ยก็จะกว้างขึ้นตัวนี้ก็ต้องมาลองกันนะครับวันนี้ผมมาทดลองเครื่องหกสีนะครับที่เป็นสี Orange Violet ด้วยเดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าถ้ามีสองสีนี้แล้วเทียบกับสีสีปกติแล้วจะแตกต่างกันไง เดี๋ยวมาดูกันครับ เรามาดูที่คุณสมบัติอื่นๆก่อนนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นหัวพิมพ์รุ่นใหม่ก็จะมีจำนวนหัวฉีดนะครับที่เยอะขึ้นนะครับจากรุ่นเดิม สองพั แปดร้อยแปดสิบ หัวฉีดรุ่นนี้ปรับมาเป็น สามพันสองร้อย Noiser นะครับ ความเร็วก็จะเร็วขึ้นตัวเก่านี้จะมีขนาดของพื้นที่การพิมพ์ต่อหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ส่วนตัวใหม่นี้นะครับ หัวพิมพ์จะอยู่ที่ขนาด หนึ่งจุดสามสาม นิ้ว จะทำให้พื้นที่การพิมพ์ต่อหนึ่งครั้งเนี่ยดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงความเร็วก็จะเร็วขึ้นด้วย มาดูในการสั่งปริ้นนะครับ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า หนึ่ง pass สอง pass สาม pass สี่ pass หก pass ถ้าเป็นใน ปรินเตอร์ หกสี่สามศูนย์ ตัวนี้นะครับ ตัว pass ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น สองจุดหนึ่ง สามจุดห้า สี่จุดเจ็ด หกจุดสาม นะครับ ก็คือตัวระยะการพิมพ์เนี่ยมันจะมีช่วงที่ overlap กันนะครับ ระหว่างการพิมพ์ครั้งที่หนึ่งกับการพิมพ์ครั้งที่สองนะครับทำให้การต่อเนื่องของสีนะครับ ก็จะดีมากขึ้นเพราะว่ามันจะมีส่วนที่ overlap กัน ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าเนี่ยเราพิมพ์หนึ่ง pass สอง pass สาม pass เนี่ยมันก็จะอยู่ต่อกัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ความคลาดเคลื่อนทำให้ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเนี่ยมันไม่ต่อกันนะครับ ก็จะมีสูง พอถ้ามันมีแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นลาย bending นะครับ ก็คือเป็นเส้นสีขาวๆขึ้นมานะครับ หลายท่านถ้าเคยใช้ปรินเตอร์อยู่แล้วก็อาจจะเจอปัญหานี้ ตัวหมึกนะครับก็ปรับมาเป็นแบบถุงนะครับ แล้วก็เป็นสล็อตใส่อย่างนี้นะครับ มาพร้อมกับความจุ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ ซึ่งทำให้หมึกต่อหนึ่งถุงเนี่ยใช้ได้ยาวนานขึ้น แล้วก็การเปลี่ยนน้อยลงนะครับ ถุงเป็นแบบสูญญากาศก็คือเครื่องเนี่ยก็จะดูดน้ำหมึกออกจากถุงไปได้จนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวน้ำหมึกของ Epson เนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่ามีมาตรฐานก็ได้รับตั้งแต่มาตรฐาน OEKO-TEX นะครับ Blue Sign นะครับ รวมถึง แซด ดี เอช ซี นะครับ Level สาม นะครับ น้ำหมึกจะไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการผลิตไม่เป็นอันตรายนะครับ มาตรฐานเหล่านี้ก็สามารถ นำเสนอต่อลูกค้าได้นะครับว่าสินค้ามีความปลอดภัย ช่อง control นะครับเป็นแบบ touch screen นะครับ panel รุ่นใหม่นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้วิธี touch screen ได้เลยนะครับ รวมถึงมีช่อง service ที่ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้เราสามารถ service หรือทำความสะอาดหัวพิมพ์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อตัวหมึกมาเป็นถุงโดยใส่ลิ้นชักอย่างนี้แล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะว่างขึ้นเราก็สามารถใส่ อุปกรณ์เก็บเครื่องมือต่างๆได้นะครับ มาพร้อม Take Up Roll ตัวเก็บกระดาษให้เรียบร้อยนะครับ สามารถเก็บกระดาษเป็นม้วนเอาไปทำงานได้ง่าย สุดท้ายนะครับ สามารถซื้อประกันเพิ่มนะครับ ได้สูงสุดถึง ห้า ปี หลายท่านสังเกตว่า ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี ปรินเตอร์ Epson ก็ยังใช้งานไปกับคุณได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อ warranty เพิ่มรวมทั้งหัวพิมพ์ด้วย ผมว่าคุ้มมากนะครับทำให้มั่นใจทำงานได้อย่างต่อเนื่อง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าผมจะปริ้นงานนะครับในรุ่น เอฟ หกสี่สามศูนย์ นะครับ H ที่มีรุ่น ที่มีสีนะครับ ส้มม่วงนะครับกับปรินเตอร์ Epson เอฟ หกสามสามศูนย์ นะครับที่มีสีสีแบบเดิมนะครับเรามาดูตั้งแต่ความเร็วนะครับสีสันว่าแตกต่างกันยังไงมาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ผมสั่งพิมพ์ทั้งสองตัวนะครับด้วย ความเร็วสาม pass แล้วก็ สามจุดห้า pass นะครับซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่น เอฟ หกสี่สามศูนย์ นะครับที่เป็นรุ่นสีสีเนี่ยความเร็วเนี่ยก็จะเร็วกว่าตัว หกสามสามศูนย์ นะครับแต่ พอเป็นตัว หกสี่สามศูนย์ เอช ที่มีสีส้มและก็ม่วงเพิ่มขึ้นมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยรูของหัวพิมพ์มันจะต้องแบ่งไปเป็นสีส้มและสีม่วงนะครับทำให้ความเร็วในการพิมพ์เนี่ยจริงๆแล้วมันจะลดลงนะครับเมื่อเทียบกับปรินเตอร์สีสีแต่อันเนี้ยผมมาทดลองพิมพ์จริงๆแล้วนะครับความเร็วใกล้เคียงกันกับตัว หกสามสามศูนย์ เพราะว่าเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นนะครับ memory ในตัวเครื่องมันที่รับสัญญาณมาจากตัวคอมพิวเตอร์นะครับทำให้การทำงานเนี่ยเร็วขึ้นตอนนี้ผมลอง test ดูนะครับความเร็วใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสีสีเนี่ยหกสี่สามศูนย์ ธรรมดาที่เป็นสีสีนะครับความเร็วก็น่าจะเร็วกว่าตัว หกสามสามศูนย์ อยู่พอสมควรเลยทีเดียวก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสีกันอีกทีหนึ่งสีออกมาเนี่ยมัน จะต่างและสวยกว่าสีสีปกติยังไงเดี๋ยวเรามาเทียบกัน ผมก็ออกมาจากที่ Epson แล้วนะครับก็หลังจากที่เขาให้เราไปลอง test ตัว Printer เอฟ หกสี่สามศูนย์ เอช ที่เป็นสีม่วงและสีส้มเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็มาสรุปกันนะครับว่าไอตัว หกสี่สามศูนย์ เนี่ยมันน่าใช้หรือไม่น่าใช้ยังไงนะครับคะแนนทั้งหมดนะครับในแต่ละหัวข้อที่ผมลองตั้งขึ้นมานะครับผมให้คะแนนเต็ม ห้าคะแนนนะครับเรามาดูกันนะครับทีละหัวข้อว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยผมให้คะแนนเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็อย่างแรกนะครับก็คือผมขอพูดถึงเรื่องสีนะครับ จริงๆเรื่องสีของ Epson เนี่ยถ้าเป็นสีสี ซี เอ็ม วาย เค เนี่ยจริงๆทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้ผมจะพูดเรื่องสีในส่วนของม่วงส้มที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับผมคิดว่าตัวม่วงส้มที่มีเพิ่มขึ้นมาในส่วนของหกสีตัวนี้เนี่ยผมให้สามคะแนนผมให้สามคะแนนเพราะอะไรนะครับผมรู้สึกว่าตัวสีม่วงและสีส้มทำได้ดีขึ้นนะครับแต่เห็นความต่างไม่มากเท่าไหร่และก็ในสีปกติก็ไม่ต่างกัน มาดูเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องความเร็วเนี่ยทีแรกผมคิดว่าจะปริ้นช้านะครับเพราะว่าตัวหัวพิมพ์เนี่ยมันจะถูกแบ่งบางช่องเนี่ยไปเป็นสำหรับสีม่วงและสีส้มนะครับแต่จากที่ทำดูนะครับตัวนี้ผมให้ห้าคะแนนนะครับเพราะว่าปริ้นได้รวดเร็วกว่าที่ผมคาดคิดไว้นะครับผมคาดว่าน่าจะมาจากตัวเทคโนโลยีของตัวปรินเตอร์เองไม่ว่าจะเป็นตัวความละเอียดหัวพิมพ์นะครับตัวแรมที่ใส่มากับเครื่องรวมทั้งตัว ยู เอส บี ที่เป็นระบบใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ความเร็วผมว่าทำได้ดีเกินคาดแล้วถ้าเป็นตัว หกสี่สามศูนย์ ที่เป็นสี่สี เร็วกว่าตัว หกสามสามศูนย์ ผมคาดว่าน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หัวข้อต่อมานะครับ เรื่องความเสถียรผมให้ สี่ คะแนนนะครับทำไมไม่ให้ ห้า เพราะผมดูแล้วว่าโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ จริงๆปัญหาที่มีเดิมในตัวปรินเตอร์รุ่นเล็กหน้า สี่สิบสี่ นิ้วของ Epson นะครับ ก็คือเรื่องระบบชุด feed นะครับ ซึ่งกระดาษเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ ดังนั้นเนี่ยการ feed ของกระดาษนะครับ ยิ่งถ้าเราใช้กระดาษที่ไม่มีคุณภาพ จะมีปัญหากระดาษโก่งค่อนข้างมาก เพราะว่าน้ำหนักของกระดาษไม่ได้ทิ้งตัวอยู่ข้างหลัง ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ระบบ feed ของกระดาษเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยแต่ตัวอื่นเรื่องระบบการพิมพ์หรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าทำได้ดีเช่นเดียวกับ หกสามสามศูนย์ แน่นอน รวมทั้งการรับประกัน สอง ปีนะครับ อันนี้ก็เชื่อมั่นได้ว่าทุกชิ้นส่วนรวมทั้งหัวพิมพ์ด้วยทำให้เรามั่นใจเรื่องต้นทุนในระหว่างทางนะครับ เรื่องค่าอะไหล่หมดห่วงได้เลย อันนี้การันตี เรื่องความประหยัดของน้ำหมึกตัวนี้ใช้โปรแกรม Edge Print ของ Epson ความประหยัดของน้ำหมึกเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้ว ตัวนี้ผมให้ ห้า คะแนนนะครับ สังเกตว่าเครื่องพิมพ์ Epson เนี่ยพิมพ์ลงหมึกไม่เยอะ เครื่องบางยี่ห้อเนี่ยลงหมึกฉ่ำเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ของ Epson ทำได้ดีอยู่แล้ว ตัวโปรแกรมในการสั่งพิมพ์นะครับ ผมให้ สาม คะแนน โปรแกรมการใช้เนี่ยเบื้องต้นถือว่าโอเคนะครับ แต่ยังติดปัญหาบางข้อนะครับ ที่ผมมีแจ้ง Epson ไปนะครับ การวาง layout เนี่ยยังมีความยุ่งยากนิดหน่อย สุดท้ายนี้นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ ก็อันไหนดีเราก็ว่าดีนะครับ อันไหนอาจจะยังขาดตกบกพร่องบ้าง เราก็พูดกันไปตามข้อเท็จจริงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หวังว่า วิดีโอชิ้นนี้นะครับ อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ในการตัดสินใจในการดูปรินเตอร์ที่เป็น Sublimation นะครับ โอกาสหน้าผมจะพาไปดูปรินเตอร์ Epson รุ่น เอฟ หกสี่สามศูนย์ ตัวนี้แต่เป็นตัวที่เป็น แอล ซี แอล เอ็ม และก็ตัวที่เป็น Fluorescent ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปดีๆจากพวกเรานะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อผมและทีมงานจะได้หาข้อมูลดีๆในเกี่ยวกับ Sublimation และเครื่องสกรีนเสื้อมาให้ทุกท่าน ขอบคุณครับ